ออก มาแล้วจ้า
เอาเลยครับรอบชิงชนะเลิศประเภท30และภายชายเล็กผีน้องเอ๋ยชิงถ้วยพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารจำปี67ปีนี้ใส่กันมาแบบเริ่มเถิดเถิงเลยทีเดียวคู่ขี่สูสีคู่ขี่สูสีต่างฝ่ายต่างไม่ยอมตอนนี้มาดูธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์จะแสงแรงขึ้นมาได้หรือไม่เจอใครไม่เจอนะไม่เจอกับสักทองสารพัดเรียบตัวนี้คู่ขี่สูสีใส่กันมาเยอะที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อผายเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีเปิดผายหงายมือใส่กันมาหนักๆโจ้งจำนำมาแล้วจ้า
เอาดีๆก็ท่านผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกเลยนะคันนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีกันจริงๆก็ท่านผู้ชมเอา ไปคู่นี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปแบบไหนใส่กันแบบจะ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 แล้วจ้า
ก็ถือว่าจะขนาดไหนโอ้โหไม่มีสละอีกแล้วเริ่มเบียดขึ้นมาว่ายังไงร่องน้ำเงินตอนนี้เผชิญหน้ากันแล้วไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาเพราะว่ากลัวโดนของใส่เสื้อสีแดงก็จริงเริ่มแรงฤทธิ์เริ่มดีดเริ่มสปริงตัวขึ้นมาเริ่มขยับขึ้นเริ่มปี้ขึ้นมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาฮีโร่สารพาพ่อแม่ให้มาไม่เท่าไหร่ป้อมใส่ชุดนี้ได้พี่น้องเลยที่ได้จันเจ้าไทยน้ำทิพย์พยายามฉีกตัวนี้ออกมาก่อนแล้วร่องน้ำเสือแดงแต่แข็งผายสักทองสารพัดเรียบพยายามแบบเลือแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาบี้ขึ้นมาแสงขึ้นมาและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย